สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณคารวิน หรือน้องอั่งเปาชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปา วันนี้น้องอั่งเปาจะมาแสดง เรื่องกระต่ายกับเต่า มีอยู่วันหนึ่งกระต่ายไปท้าเต่า เพราะว่าตัวเองวิ่งเร็วที่สุด แล้วก็เต่าบอกว่าโอเคพรุ่งนี้ไปเจอกัน แล้วรุ่งขึ้น กระต่ายก็บอกว่า เร็วๆนะเต่า เดี๋ยวจะไปไม่ถึง มีอยู่แล้วก็ เต่าเดินมาถึง แล้วกระต่ายยังอยู่อยู่ แล้วเพื่อนๆคนอื่นก็บอกว่า เตรียมตัวเข้าที่ระวังไป กระต่ายไปก่อน แล้วก็เต่าเดินได้หนึ่งก้าวกระต่ายไปเจอแปลงแครอทกับแปลงผักบุ้ง แล้วก็กระต่ายไปแวะกินแปลงแครอทแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ต่อไปเต่าเดินมาเห็นพอดีว่า กระต่ายหลับอยู่ แล้วก็ต่อไปเต่าเห็นผักแปลงผักบุ้ง แล้วทีนี้กระต่าย แล้วทีนี้กระต่ายก็ตื่นมาเห็นว่าเต่าจะถึงแล้ว ทีนี้ กระต่ายก็รีบวิ่ง แล้วทีนี้กระต่ายก็ไปไม่ถึงแล้วทุกคนก็เย่เต่าชนะจบแล้วครับ